อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันค่ะทางเจ้าหน้าที่นะคะได้ยึดอุปกรณ์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะคุณผู้ชมทางเจ้าหน้าที่กสทช.ค่ะได้ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตั้งฐานบริเวณชายแดนด้านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ พลตำรวจเอกณัฐธร เพราะสุนทรกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ด้านกฎหมายค่ะและประธานคณะอนุกรรมการบังคับใช้กฎหมายความผิดทางเทคโนโลยีพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงตรวจยึดอุปกรณ์สัญญาณโทรคมนาคมที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้ในการตั้งฐานบริเวณชายแดนประเทศเพื่อนบ้านพร้อมตรวจค้นและจับกุมการตั้งสถานีวิทยุคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตและบริการอินเทอร์เน็ตไปยังประเทศเพื่อนบ้านในพื้นที่ตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายยึดเครื่องวิทยุคมนาคม 8 เครื่องอุปกรณ์ส่งสัญญาณพร้อมกระแสไฟฟ้า 4 เครื่องและสายนำสัญญาณพร้อมหัวต่อความยาว 30 เมตรจำนวน 8 เส้นและยังพบมีการตั้งสถานีวิทยุคมนาคมในลักษณะเดียวกันในบริเวณเดียวกันอีก 7 สถานีค่ะเพื่อบริการอินเทอร์เน็ตไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้ยึดเครื่องวิทยุคมนาคม 8 เครื่องอุปกรณ์เครื่องวิทยุคมนาคม 18 รายการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องฐานมีและใช้เครื่องวิทยุคมนาคมและตั้งสถานีวิทยุคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตและฐานประกอบกิจการโทรคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมรื้อถอนสถานีและยึดอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับนอกจากนั้นยังเข้าตรวจสอบเสาส่งสัญญาณตามแนวชายแดนของอำเภอแม่สายอำเภอเชียงแสนอำเภอเชียงของและอำเภอเวียงแก่นครับจำนวน105ต้นพบมีการส่งสัญญาณข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะพื้นที่ย่านเศรษฐกิจขนาดใหญ่ครับที่มีการเคลื่อนไหวของขบวนการแก่งอาชญากรรม ข้ามชาตินะฮะซึ่งกสทช.ครับได้แจ้งให้ผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมครับให้เร่งแก้ไขโดยถอนการติดตั้งสายอากาศบางจุดหรือปรับทิศทางหรือด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งครับเพื่อไม่ให้ส่งสัญญาณความถี่ออกไปนอกประเทศครับ